มีคำกล่าวว่าสิ่งที่คุณรดน้ำในที่สุดก็คือสิ่งที่จะเติบโต ซึ่งทำให้ เป็นจุดที่ทำให้คุณสนใจ ที่จะจุดจบไปที่ความรู้สึกของคุณ การรับรู้ของคุณกระทำของคุณและโฟกัสที่ถูกต้องในชีวิตของคุณจะกลายเป็นตัวตน และการเปลี่ยนแปลงมาจากการนำความตระหนักรู้มาสู่สิ่งที่เรากำลังมุ่งเน้น จำตอนที่หลอดไฟดวงนี้ดับ สำหรับฉันเหมือนนิมิตมากมาย คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก มันไม่ใช่ที่ฉันอยากจะอยู่และฉันจำได้ว่าคุณนั่งลงและถามตัวเองว่าคุณรู้ไหมคุณอยู่หรือเปล่าทีมของคุณเองกำลังช่วยตัวเอง โดยใช้คำเปรียบเทียบคำถามคือฉันกำลังรดน้ำวัชพืช ในชีวิตของฉันหรือดอกไม้ และโดยวัชพืชฉันหมายถึงฉันกำลังจัดสรรพลังงานให้กับความคิดที่เป็นอันตรายต่อสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันรักษาไว้ตัวฉันเองอยู่ในที่ฉันไม่อยากเป็นและในความสัมพันธ์ที่ไม่เกิดผลฉันกำลังคิดถึงสิ่งที่อาจจะพลาดแทนที่จะเป็นไปอย่างถูกต้อง หรือฉันกำลังรดน้ำดอกไม้ในระดับสูงจุดประกายความเป็นไปได้ของสิ่งที่ฉันชื่นชมสำหรับเมล็ดพันธุ์ ศักยภาพที่สามารถจะได้เติบโตในสิ่งที่สูงหนึ่งไมล์ ฉันเห็นว่าฉันรู้สึกคุณค่าในการเลือกที่จะมองเห็นความเป็นไปได้แต่คำถามล้านดอลลาร์คือคุณจะรู้ได้อย่างไร เพราะนั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับวัชพืชเพราะพวกสื่อ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณรู้ว่าพวกเขากำลังทำมัน ดังนั้นจึงคิดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆและก็มันก็ทำให้ฉันรู้ว่า มัน ไม่ซับซ้อนมันง่ายๆมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณต้องการอยู่ที่ไหนและสองวิเคราะห์การกระทำของคุณตามลำดับความสำคัญเหล่านั้นแค่นั้นจริงๆสำหรับทุกเสาหลักในชีวิตของฉันความสัมพันธ์สุขภาพอาชีพการเงิน ฉันทำ2จุด จุดหนึ่งสำหรับตำแหน่งที่ฉันอยู่และอีกจุดสำหรับตำแหน่งที่ฉันต้องการเป็น ทุกอย่างที่อยู่ตรงกลางคือชีวิตขึ้นและลงความสุขความทุกข์ความเศร้าทุกสิ่งที่อยู่ระหว่างเส้นทาง และมันง่ายที่คุณเริ่มต้น ที่จุดกโดยรู้ว่าคุณสามารถไปที่จุดขอได้ตลอดเวลา ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมีอยู่จริงและก็มีอยู่จริง และคุณตั้งใจฟังพลังงานทั้งหมดของคุณ ควรจัดสรรให้กับความคิดที่เสริมความจริงนั่นคือเส้นทางของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญและมันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือหรือนอกเส้นทางนั้นคุณอะไรก็ตามที่บอกคุณว่าคุณไม่พออะไรก็ตามที่คุณไม่ยอมรับการบรรลุระดับความสำคัญนั้นแสดงว่ามันไม่ได้ผล นั่นคือที่วัชพืชอาศัยอยู่ซึ่งเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์มันหมดพลังงานนั้นไปทำไม ถูกต้องที่จะคิดว่าคุณรู้ว่าฉันไม่ดีพอที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งนี้มันช่วยคุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้อย่างไร จุดขอมันไปไม่ได้ขจัดความคิดที่ถูกต้องจุดขอมีอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าความคิดนั้นผลักดันหลายสิ่งหลายอย่างไปด้านข้างคุณต้องคิดดีพอ คุณแค่ต้องการปรับปรุงบางทีมันอาจจะเพิ่มพูนทักษะบางทีมันอาจจะใช้ความพยายามมากขึ้นบางทีมันอาจจะเปลี่ยนวิธีการแต่การแก้ปัญหาเหล่านี้สิ่งต่างๆจะรดน้ำดอกไม้มันเคลื่อนไปตามเส้นทางและความก้าวหน้าคือความสุข สำหรับฉัน สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ฉันวิ่งอยู่ตลอดเวลาแต่ฉันอยากฟิตมากกว่านี้ฉันอยากกินนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับการปรับปรุงจะร่วมเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เพราะนั่นคือประเด็นของฉัน ฉันรู้ว่าการพูดฉันไม่มีเวลาหรือฉันไม่มีรูปร่างหรือยืนที่เหมาะสมหรือพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าอาหารจานด่วนเพียงครั้งเดียวจะได้ผลโอเคไม่หรอกของพวกนั้นรดน้ำวัชพืชมันมีอยู่นอกเส้นทาง ของฉันเวลาของฉันควรจะใช้เวลาตระหนักว่าร่างกายมนุษย์ดูแลมันได้อย่างไรไม่น่าเชื่อมัน นั้นภูมิใจที่มันรับผิดชอบต่อมันนั่นคือฉันได้รับสิ่งเหล่านี้เพียงสิ่งเดียวด้วยซ้ำหากเพียงชั่วครั้งชั่วคราวที่สวยงามมีอยู่ตามเส้นทางและหมุนไปตามอุดมคติของคุณ วิสัยทัศน์ของคุณสำหรับลำดับความสำคัญของคุณน่ามาซึ่งความสุข ปกติปฏิเสธมันเป็นสิ่งที่เรียนรู้อย่างแท้จริง ซึ่งผลิตขึ้นทั้งหมดในชีวิตคือสถานการณ์ที่เป็นทั้งด้านบวกและด้านลบเป็นเพียงเศษเสี้ยวและคุณได้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับมัน คุณมุ่งความสนใจไปที่ด้านลบที่คุณทำได้แต่นั่นจะไม่ทำให้คุณอยู่ในสถานะที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์คุณหรือนำ ก็ของคุณความสุข เมื่อตัดสินใจเห็นโอกาสปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งโชคชะตาเพราะโชคชะตาไม่เคยทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เคยทำแต่ลองดูเราดูซิว่าจะพาตัวเองไปจากนั้นมาได้อย่างไร ทุ่งทานตะวันงอกหนึ่งรากหนึ่งก้านหนึ่งกีบดอกบัวที่ระกีบเป็นเชื้อเพลิงเดียวที่จุดหนึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่าดินและวัชพืชมันเป็นไปได้เสมอ และชีวิตในดวงติ่งคุณก็เช่นกัน คุณเพียงแค่ต้องรดน้ำสิ่งที่สำคัญ และก็ เป็นสิ่งที่ พวกเราจะต้องนำไป ใช้เป็นความคิดนะครับ นะในการที่เราจะ นำความรู้เนี่ยนี่เป็นบทเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้ว่าสิ่งนี้นะเราจะต้องมีการคิดวิเคราะห์ให้ได้ซะก่อนนะครับ ถึงสาเหตุนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เริ่มแรกด้วยซ้ำเผยแพร่จนกระทั่งเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ของเขา ทำให้ผู้คนที่อายุ 24 34 54 64 คิดว่าพวกเขาชนะหรือแพ้ ผู้คนที่อายุ 24 34 อะไรต่างๆ 54 นะพวกเขาก็ชนะแล้วก็พวกเขาก็ยังมีเกมให้เล่นอีกมาก และข้อความนี้ทำบางสิ่งที่ฉันคิดก่อนและมากที่สุดเห็นได้ชัดว่ามันทำให้เกิดความสงบ เช่นโอเคฉันคลายความกดดันจากตัวเองได้บ้างชีวิตไม่ใช่การวิ่งมันคือการวิ่งมาราธอนฉันไม่ได้ทำอะไรแย่ขนาดนั้นบางครั้งเราสูญเสียมุมมองนั้นไป เราลืมไปว่าสิ่งที่ดีสุดในชีวิต ค่อยๆ หิมะถล่มแต่การ บินของหินจนเป็นรูปปั้น เผยให้เห็น ว่าน่าผิดหวังเพราะอาจมีความชัดเจนซึ่งมักเป็นวิวัฒนาการ และสิ่งที่สองคือ มันมีบทบาทในการนิยามว่าความสำเร็จ หมายถึงอะไร หากเกมชนะในครึ่งหลัง อย่างที่มักเกิดขึ้น แต่อย่างนั้นเราเรียนรู้ที่จะไม่กำหนดตัวเองด้วยผลลัพธ์ของไตรมาสแรก นั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่จะชนะในอันดับ ที่ 4 คะแนนในครึ่งแรกไม่ได้กำหนดว่าเป็นขุมสมบัติ ของบทเรียนและข้อมูลที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ที่เราต้องการในท้ายที่สุด และฉันมักจะนึกถึงการวิ่งในฟลอริดาตอนใต้ซึ่งคุณรู้ว่าฉันล้อเล่นว่าฉันไม่ได้นั่งที่ชายหาดแต่ถ้าคุณวิ่งในระหว่างวัน คุณจะรู้ว่าคุณเป็นแบบไหนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลกรับแสงแดดสักหน่อยคุณก็จะได้ออกกำลังกายแต่ ข้อเสียที่ชัดเจนโดยเฉพาะในฤดูร้อนคือความร้อนกำลังสะสมในร่างกายมันยากกว่าที่จะวิ่งภายใต้แสงแดดนั้นและสิ่งที่ฉันพบ ก็ คือเมื่อฉันเร่งฝีเท้าออกจากประตู ทันทีที่ตั้งแต่ออกสตาร์ทผลักดันขอบเขตทางกายภาพของฉันครึ่งหลังของการวิ่งเป็นฝันร้ายเสมอฉันกำลังลาก คุณก็รู้ว่าความเร็วไม่ใช่ปัจจัยที่ฉันขอร้องให้ตัวเองไม่หยุด เพราะฉันวางตำแหน่งตัวเองได้ไม่ดี แต่ในทางกลับกัน เมื่อฉันมีระเบียบวินัย และเมื่อตั้งแต่เริ่มต้นฉันผ่อนคลายลงในสิ่งที่สะดวกสบาย และเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของฉันตอบสนองดีขึ้นแบบทวีคูณฉันได้รับประโยชน์สูงสุดจากตัวเองด้วยวิธี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันเคยพูดไปแล้วว่าฉันภูมิใจที่ได้รับผลลัพธ์ของฉันเมื่อระยะ 2-3 ไมล์สุดท้ายเป็นไมล์ที่เร็วที่สุดนั่นหมายถึงฉันมีวินัยในการมองการไกล พอที่จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จในท้ายสุดภาพรวมก็จะได้รับผลกระทบในเชิงบวก วิธีนี้ก็เหมือนกับว่าต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำและจะรู้ว่าเหมือนกับสามารถพูดได้สำหรับแง่มุมของชีวิตจะรู้เหมือนกันว่าสามารถพูดได้ในช่วงเวลาแห่งการทดลอง เมื่ออัตตาของฉันขอร้องให้ฉันทำสิ่งที่คนอื่นทำหรือสิ่งต่างๆไม่ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วอย่างที่ฉันต้องการความภาคภูมิใจของฉันบอกว่าแค่เดินออกจากมันทั้งหมด ทำไมเพราะช่วงเวลาที่ปัจจุบันดูเหมือนไม่เป็นอย่างที่ฉัน ต้องการจิตใจพูดว่าตื่นตระหนกมันบอกว่าเปลี่ยนสิ่งต่างๆมันบอกว่าคุณกำลังสูญเสียหรือไม่พอมันบอกว่าคุณดีขึ้นเพิ่ม จังหวะตอนนี้เพราะคุณกำลังสูญเสียช่วงเวลาปัจจุบันนี้ แต่ ไม่ ในคำถามว่าไม่ใช่ตอนนี้ เป้าหมายคำถาม คือตอนนี้ทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาต้องวิ่ง เพื่อที่ฉันจะได้พร้อมที่จะไปให้เร็วกว่าที่ฉันเคยไปเป็นมากกว่าที่ฉันเคยเป็น ฉันวางตำแหน่งตัวเองให้ทำเช่นนั้น เมื่อสิ่งต่างๆท้าทายฉันยังคงก้าวไปข้างหน้า เมื่อโลกรอบตัวฉันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปด้วยความเร็ว ที่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวค่อยต่อตอน2นะครับฮะ